อีเจ้าของร้านก็บริการดีและที่สำคัญอาหารที่นี่จะไม่แพงด้วยครับ
อ๋อ feel แบบภัตตาคารนิดนึงเนาะแต่ว่าราคาน่ารักเลยบอกว่า
ใช่ใช่ครับเป็น อืมต้มยำกุ้งมาเดี๋ยวผมตักให้น้องเฟิร์นมั่ง
มาต้องสั่งโอเค
โอเคครับเอาเนื้อกุ้งหรือเปลือกกุ้งครับ
นี่มา เอาหัวกุ้งดีกว่าค่ะ
<laughs> เอาหัวกุ้งดีกว่า
เนี่ยก็ สวัสดีค่ะ เจอกันกับพวกเราอีกแล้วนะคะ กับเพจ HatyaiSogood ค่ะ และนี่นะคะก็เป็น EP สอง แล้วนะคะ ที่พวกเราทำโปรเจกต์ collab กับอินฟูหาดใหญ่แล้ววันนี้เราอยู่กันที่ร้านเทียนเทียนไหลสาขาสองนั่นเอง เย้อุ้ยแบบว่าเขามีสาขาสองแล้วเนาะ
เวลามาหาดใหญ่คือต้องแนะนำแล้วก็ห้ามพลาดที่จะแวะมาทานเลยค่ะไม่งั้นก็คือถ้าไม่มาร้านนี้ก็เหมือนมาไม่ถึงเลยเพราะ
ไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เรียนเชิญเฮียเม้งค่ะ เย้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอ้โห เดินทางมาเป็นยังไงบ้างคะ ฝนตกพอดีเลย
แว้นมาครับพอดีอยู่ใกล้ๆบ้านด้วย
ก็คือตาม character ตาม
ครับ
step เลยเนาะ เพราะว่าเวลาปกติไปรีวิวก็จะแว้นมาอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับใช่
ให้เฮียแนะนำตัวก่อน เผื่อว่าเออบางคนยังไม่รู้จักอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ๋อครับผมชื่อบวรศักดิ์นะครับวงศ์หิรัญเดชาอ่าเป็นเจ้าของเพจเม้งชวนชิมอร่อยยกนิ้วนะครับครับ
อันนี้ก็คือใส่เสื้อเป็นโลโก้ของแบรนด์เฮียมาเลยเนาะ ก็คือทุกคนก็จะจดจำได้นะคะ
<laughs>
ถ้าเกิดว่าใส่เสื้อนี้ เห็นแบบว่ามีหลากหลายสีเยอะแยะเลยใช่ไหมคะปกติคือเป็นร้านประจำเหรอคะเทียนเทียนไหล
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ร้านนี้เปิดมาประมาณสามสิบปีแล้วก็คือผมกินตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือแล้วก็อีเจ้าของร้านก็บริการดีและที่สำคัญอาหารที่นี่จะไม่แพงด้วยครับ
อ๋อ feel แบบภัตตาคารนิดนึงเนาะแต่ว่าราคาน่ารัก
ใช่ใช่ครับเป็น ใช่อาหารประเภทแบบไทยจีน
อืมแล้วปกติชอบสั่งเมนูอะไรคะที่นี่
ครับอืม เมนูเมนู signature ที่นี่ก็ประมาณขาหมูทอดอ่าขาหมูน้ำแดงปลาจั๊มกุ้งอบวุ้นเส้นอ่ากุ้งไข่ไข่ตุ๋นประมาณเนี้ยครับ
อืม แล้วก็ อ๋อ ก็คือเป็นเมนูหลักๆที่มาทานที่นี่แล้วยังไงก็ต้องสั่งเลยใช่ไหมคะพูดแล้วก็หิวเลยเนาะ
ใช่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  ใช่ครับ
หิวหรือยังคะอันนี้ทานอะไรมาหรือยังคะเนี่ย
<laughs> ครับ ยังยังครับ
วันนี้ยังไม่ได้รีวิวทีใช่ไหมคะก็คือ
ใช่ใช่วันนี้ยังไม่ได้ไปไหนเลย
อ๋อเรามาฝากท้องกันที่นี่เลยเนาะ
ครับ ใช่ใช่ครับ
โอเค อ่า แล้วตอนนี้นะคะ เฟิร์นก็ได้อยู่กับเจ้าของร้านเทียนเทียนไหลแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ยังสาวยังสวยอยู่นะ วันนี้แต่งหน้าจัดเต็มกว่าพิธีกรอีกค่ะ วันนี้นะคะ เฟิร์นขออนุญาตเข้าไปบุกครัวได้ไหม เพราะว่าเห็นว่าเฮียเม้งบอกว่าร้านนี้เขาเด็ดจริง เพราะเขาพาครอบครัวมาด้วย การันตีความอร่อยก็เลยพาเพจ HatyaiSogood มาบุกวันนี้ค่ะ เข้ามาถึงในครัวแล้วก็เต็มโต๊ะเลยวันนี้จัดให้เรากี่เมนูคะเนี่ย
ประมาณ สิบ กว่าเมนู
โอ้ วันนี้ขออนุญาตมาฝากท้องที่นี่เลยเนาะ อันนี้เป็นเมนูอะไรคะเนี่ย
อันนี้เต้าเหมี่ยวผัดน้ำมันหอยค่ะ
โต้เหมี่ยวใช่ไหมคะ
คล้ายๆต้นอ่อน
ฟัก ต้นอ่อน
ทานตะวันแต่ว่าไม่ใช่มันอ่า
อ๋อ ไม่ใช่นะคะ เป็นเป็นเหมือนอารมณ์แบบผัดน้ำมันหอยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ดูขาหมูก็คือตัวใหญ่ชิ้นเติบๆเลยค่ะ ต้มยำกุ้งต้มยำกุ้งนี้ได้ข่าวมาว่าเวลามาที่เทียนเทียนไหลนี่ต้องสั่งเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มันเด็ดยังไงอะคะคุณยาย
ใช้กุ้งแม่น้ำค่ะ
ใช้กุ้งแม่น้ำนะคะที่นี่
ที่ที่อร่อยเพราะว่าเป็นมันมันกุ้งของแม่น้ำที่ว่าจะทำให้กลิ่นหอม
อืม อ๋อ โอเค เมื่อกี้นะคะ เฟิร์นก็แอบไปส่องมาประมาณนึงแล้วในครัวเขาก็คือแบบไม่ไหวค่ะ ไม่ไหวคือหอมมาก เดี๋ยวเราขอตัวไปรอข้างนอกกันดีกว่านะคะ เพราะว่าให้พี่ๆเขาได้ทำอาหารกันก่อนด้วยนะคะ ไประหว่างนี้เราไปนั่งคุยกับเฮียกันดีกว่าค่ะ มาจ้า โอ้โห
โอ
กับข้าวเต็มโต๊ะเลยค่ะเนี่ย
้ เยอะ ใช่ครับกินสามวันไม่รู้หมดไหม
ไม่หมด แล้วเรามากันแบบโอ้โหหกคนก็ยังไม่รู้ว่าจะทานหมดกันไหมนะคะ
<laughs> ใช่ ใช่ครับ
เมื่อกี้ตอนที่แอบเข้าไปส่งในครัวเขาบอกว่าทำมาให้เรา
อืม
สิบห้า เมนูเลย
โอ้โหสิบห้าเมนู
นี้ยังไม่หมดนะคะ อันนี้ยังเพิ่ง
โอ้
สิบสอง เมนูได้
โอ้
โอ้โห
มาเพิ่มมาเพิ่มมาเพิ่ม
อันนี้เมนูที่เท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
โอ้โห
เดี๋ยวเราจะยังไม่ให้
กลิ่นโชยมาแล้วครับหิวแล้วหิวแล้ว
เฮียกินอันนี้ก็คือตากล้องหิวแล้วแหละ
<laughs> กล้องหิวแล้ว
ไม่ใช่ว่ามาแอบหยิบเหมือนในคลิปเนาะ
อ๋อ
เออ อันนี้เรายังไม่ให้เฮียทานก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักเพิ่มเติมกันอีกนิดนึงว่าเออ
<laughs> ครับครับ ครับอืม
story จุดเริ่มต้นของเพจเฮียเม้งชวนกินชวนชิมนะคะอันนี้ก็ลิ้นลิ้นพันแล้วหิวเกิดขึ้นได้ยังไงคะ
ครับอืม ชวนชิมครับชวนชิม หิวหิวหิว ก็เกิดมาประมาณห้าปีกว่าแล้วครับแรกก็ลงในเฟซส่วนตัวก่อนพอทำมาสักปีหนึ่งก็ลองเริ่มเปิดเป็นเพจดู
อ่า
ครับก็ทำมาเรื่อยก็เริ่มมีคนติดตามก็ทำมาตลอดชื่อเพจนี่คิดเองหมดเลยครับก็เป็นชื่อเราเราชื่อเม้งก็เม้งชวนชิมก็ถ้าเกิดมันอร่อยจริงมันมันต้องยกนิ้วอ่า
อืม เออก็จริงก็ถึงว่า
เม้งชวนชิมอร่อยยกนิ้วอ่า
อ่าเออแต่ว่าถ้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 าไม่อร่อยเราพูดได้ไหม
ใช่ไม่อร่อยเราก็เงียบๆไว้อ่าใช่
<laughs> จากที่เป็นหน้าเฟซตัวเองก็ทำเพจขึ้นมา
ครับ
ตอนนี้ก็หลักหมื่นหลักแสนหรือยังคะ
อืม ใช่ใช่ยังครับอีกยาวไกล
แล้วหลักๆนี้เหมือนกับว่าเวลาเราไปเลือกรีวิวอาหารนะคะ
ครับครับ
เราเลือกยังไงมีวิธีการเลือกยังไงไหม
อ๋อก็เลือกจากความชอบเราก่อนครับส่วนตัวผมจะเป็นคนชอบทานพวกสตรีทฟู้ดนะครับพวกข้าวแกงก๋วยเตี๋ยวไก่ทอดไก่ทอดหาดใหญ่ของอร่อยเยอะครับหาดใหญ่จะสังเกตว่ารีวิวที่ผมลงทุกๆโพสต์เนี่ยจะเป็นร้านในหาดใหญ่เกือบแทบทั้งสิ้นนะครับพอสักพักหนึ่งเราก็อาจจะไปส่องดูเพจเพื่อนๆดูก็ได้ว่าร้านไหนน่าสนใจเราก็ตามรอยเขาบ้างก็ประมาณนี้ครับ
อ่า
ครับ
วันนี้เฟิร์นก็เลยต้องขออนุญาตนำทีมโซกู๊ดมาตามรอยเฮียเม้งนะคะ
อืม ได้เลยครับได้เลยครับรับรองไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนถ้าไม่อร่อยจริงก็ไม่อยู่มายาวนานถึงขนาดนี้
ไม่ผิดหวังแต่ ใช่แต่ว่าวันนี้เรามาที่สาขาสองว่า
อืม ครับครับ
ยังมีอีกสองอย่างเนี่ยค่ะคุณยาย
แหมไออีมาเอง <laughs> ยังมีอีกสองอย่างเหรออีโอ้โห
นอกจากจะทำทำเองแล้วก็เสิร์ฟเองแล้วด้วย
ทำเองเสิร์ฟเอง
แค่กลิ่นก็รู้แล้วว่า
ครับ อร่อยยกนิ้วแต่พิเศษจริงๆของร้านเนี่ยที่ผมชอบก็คือจะเป็นบุฟเฟ่ต์ข้าวนะไม่ทราบน้องเฟิร์นรู้ยังครับ
<laughs> อร่อยยกนิ้วเลยนะคะ ค่ะ ไม่ทราบเขามีบุฟเฟ่ต์ด้วยเหรอคะ
อ่า คือใครที่มากินเนี่ยเขาจะคิดรายหัวเลยหัวละสิบบาทกินข้าวได้ไม่อั้นเลย
ค่ะ อันนี้จริงใช่ไหม
ใช่ใช่จริงครับจริงๆ
โอ้ บุฟเฟ่ข้าว
ครับ
ตรงหน้าเนี้ยค่ะ เวลามาทานนี้คือสั่งครบทุกเมนูไหมคะ
อ๋อไม่ครับไม่ไม่
ไม่เนาะเพราะว่าทานไม่หมด
ถ้าถ้าถ้าครบทุกเมนูสงสัยต้องสามวันนะครับ
แต่ว่าจานใหญ่เหมือนกันนะคะเนี่ย
ครับ ครับครับโอ้ต้มยำกุ้งน้ำใส
อ่า อ๋อ จะมีเป็นน้ำข้นกับน้ำใสเฮียแนะนำเมนูไหนก่อนเลย
ครับ ถ้าเกิดมาร้านนี้ก็มีเมนูหลักๆที่สั่งก็คือกุ้งนึ่งนมสดขาหมูทอดกุ้งอบวุ้นเส้นแห่กึ้นและที่สำคัญก็คือปลาจ้ำครับ
นะคะ ปลาจำนี่คือหนูกินแล้วกระโดดเลยไหมคะ
ใช่ใช่กระโดดเลยครับขึ้นฟ้าเลยครับครับครับ
โอเค อันนี้นะคะปลาจำเนี่ยก็ไปแอบสืบเรื่องราวมา story เล็กน้อยนะคะ
<laughs> ปลาจ้ำ อืม
มันก็เป็นชื่อทับศัพท์ของอามาเลจริงๆแล้วนะคะก็คือเขาใช้ปลาเก๋ามาทำนะคะปลาเก๋าก็คือเนื้ออร่อย
อ๋อครับครับ อ่าปลาเก๋า ใช่ใช่ครับ
เนาะ เนื้อหวาน
ครับ
จะแตกแตกต่างจากปลาอื่น เริ่มเลยไหมเราหรือว่ายังไงเอ่ย
ดีครับดีครับ
เดี๋ยวเราทานช้าแล้วมันจะติดหนืดกันนะคะ
ใส่พริกน้ำส้มด้วย
อ๋อต้องใส่อันนี้นะคะ
อ่าพริกขี้หนูพริกน้ำปลาประมาณนี้ครับ
พริกน้ำปลาไหมคะอันนี้ อันนี้เป็นสูตรใช่ไหมต้องใส่นิดนึงเพิ่มรสชาติอืม
ใช่ครับ อืม
อร่อยค่ะ
ครับ
เส้นนุ่ม
อืม
แล้วก็มันจะมีความแบบว่าหอมของตัวกุ้งใช่ไหมคะแล้วคือปกติเนี่ยค่ะ เวลาเหมือนเฮียไปรีวิวตามที่ต่างๆนี่คือกินยังไงไหม
ครับ ครับขี่มอเตอร์ไซค์อย่างเดียวเลยครับ
คนเดียวเลยเหรอคะ
ใช่ครับใช่
แล้วเวลาเราตั้งกล้องถ่ายอย่างเงี้ยเวลาเราตัดอย่างเงี้ยค่ะ
ถ่ายเองเลยครับบางทีเซลฟี่บางทีขอพนักงานขอเจ้าของร้านช่วยถ่ายอะไรแบบเนี้ยครับ
เหมือนเวลาเราไปที่ร้านต่างๆนี้คือเรามีการแบบไปบอกเขาก่อนไหมว่าวันนี้จะเข้าไปหรือว่าเราวันนี้เราอยากกินแล้วเราเข้าไปเลย
อ๋อไม่มีครับส่วนมากก็จะเข้าไปเองถ้าเกิดร้านไหนเราอยากจะลองเข้าไปลองช่วงหลังๆจะมีน้องๆหลายๆเพจเป็นทีมงานเนี่ยครับไปด้วย
อ่า แต่ว่ารีวิวแค่แค่แค่ในพื้นที่หาดใหญ่ใช่ไหมคะ
แค่เฉพาะหาดใหญ่ครับผมไปไกลๆไม่ได้บิดตูดแล้วนั่งก็เจ็บตูด
<laughs> เพราะว่าเฮียเขาขับมอเตอร์ไซค์ไปคนเดียว
ใช่ใช่ผมขับมอเตอร์ไซค์อย่างเดียวผมขับรถไม่เป็นขาไม่ถึง
อ่ะอันนี้อันนี้มุกหรือว่ายังไงคะ
อ๋อมุกครับมุกมุก
มุกนะคะ นี่เป็นภัตตาคารแบบไทยจีนได้หมดเลยนะคะ
ใช่ภัตตาคารไทยจีนสตรีทฟู้ด
ราคาน่ารักย่อมเยา
ใช่ราคาย่อมเยาจับต้องได้นะครับ
อ่าอันนี้นะคะเป็นเมนูอะไรนะคะ
ครับ กุ้งนึ่งนมสดถ้ามาร้านนี้ไม่กินถือว่าพลาดเลยนะครับ
มัน พลาดเลยนะคะ
ครับ ลองดูครับ อร่อยไหมครับ ติดติดคอ
อร่อยจนอร่อยมันมันมีความแบบว่าหอมนมเหรอก็นมสดใช่ไหมล่ะ
อ๋อหอมนมครับใช่นมสดนมสดเพราะ
อ่า มีกุ้งตัวใหญ่ๆด้วยเนาะคะ
ใช่ใช่เมนูต่อไปเลยดีกว่าขาหมูน้ำแดง
นี่ค่ะ ขาหมูนัดแดงตัวนี้เลยค่ะ
อ่า
อันนี้เนื้อค่อนข้างที่จะแบบ
ใช่นุ่มมากครับ
ยุ่ยนุ่มนะคะ เวลาเราชิมอาหารเราต้องชิมแบบเต็มปากเต็มคำเนาะมันจะได้รับรู้ถึงความอร่อย
อ่า เอาเลยครับ
ดูนะคะเปื่อยมากนุ่มด้วย
นี่
อืม
เป็นไงครับติดคอ
อร่อยมากมันเป็นแบบ
ครับ
แทบไม่ต้องเคี้ยวอะค่ะ
ใช่ใช่มันจะละลายในปาก
ผ่านแล้วนะสามเมนูอะ
ครับครับ
ยังไม่มีเมนูไหนที่แบบไม่อร่อยนะ
อืม
มีเมนูไหนที่ไม่อร่อยบ้างไหมคะ
อร่อยหมดครับอร่อยอร่อยทุกเมนู
อร่อยหมด ไปต่อที่ปลาไหมคะปลา
ลองลองปลาจำก็ได้ครับปลาจำ
ค่ะได้เฟิร์นดูเป็นคนกินเยอะไปเลยอะค่ะ
เอาเลยครับ อ้าวลองชิมดูครับปลาจำทางร้านใช้ปลาเก๋าแท้ๆเลยนะครับ
ปลา เก่านี่คือแบบด้วยความที่เนื้ออร่อยอยู่แล้วเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เมนูนี้ถ้ากินกับข้าวสวย
ใช่ใช่ใช่น่าจะพอดีเลย
น่าจะพอดีเลยเพราะว่าพอเราชิมเปล่าๆอาจจะเค็มนิดนึงแต่ว่าเราต้องกินกับข้าวสวยเนาะ
ครับครับครับ ครับครับ
แล้วเหมือนกับว่าเวลาเราไปรีวิวเนี่ยค่ะ
ครับ
เราเคยเจออะไรที่แบบแปลกๆอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
เจอคนเจอลูกค้าเจอแบบว่าเป็นภาพที่ห้ามถ่ายอะไรประมาณเนี้ยครับ
อ๋อบางบางบางทีเขาแบบว่าไม่สะดวกหรือบางทีเราไปในจังหวะที่แบบลูกค้าเขาเยอะ
ใช่เขาไม่สะดวก ที่เราไปตอนช่วงที่เขาขายดีไงอาจจะบริการเราได้ไม่เต็มที่ครับ
อืม เหมือนเวลาแต่งรูปอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นคนทำเองหมดเลยเหรอคะ
ครับครับ อ๋อทำเองแต่งเองโพสต์เองหมดเลยครับ
ใช้อะไรคะเนี่ยโทรศัพท์เครื่องเดียวเลย
ครับ โทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวเลยครับก็ให้เพื่อนสอนแล้วก็เราก็มาทำเองเพราะช่วงนี้เดี๋ยวนี้เขาก็อัพกันน่าจะหมดแล้วมั้งอืม
เมนูต่อไปเป็นอะไรดีเอ่ย
เอาอะไรดีอะเอาใกล้ๆแล้วกันแห่ขึ้นแห่ขึ้น
ยังไงดี แห่กึ้น
แห่ขึ้นครับจิ้มกับน้ำจิ้มบ๊วยเจียครับอ่า
แห่กึ้นบวย อ่าเมื่อกี้หนูจิ้มแล้วนะคะ
แห่ขึ้นนี้ก็คือเป็นเนื้อกุ้งผสมกับเนื้อหมูนะครับ
อ๋อข้างในมีกุ้งด้วยใช่ไหมคะ
ใช่กุ้งผสมกับหมูบางคนเขาจะแยกกันไม่ถูกถ้าเกิดเป็นหอยจ้อนี่ก็จะใช้เป็นเนื้อปูถ้าแห่ขึ้นก็ผสมกับเนื้อกุ้งเอาแต่ต้องไปนึ่งให้สุกก่อนแล้วก็หั่นหั่นแล้วก็เอามาทอดครับ
อืม เชฟเก่าปะคะเนี่ย
เอาเปล่าครับผมดูทีวีบ่อยครับ
อ๋อดูทีวีบ่อยนะคะเป็นอีกหนึ่งเมนูที่แบบว่าสั่งประจำเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ใช่สั่งประจำส่วนมากเวลาผมมาร้านนี้ก็พาพ่อแม่มานั่งทานกัน
อืม มีหลากหลายรสชาติเลยใต้ก็ได้จีนก็ได้ไทยก็ได้เมนูนี้คุณยายย้ำเลยบอกว่า
อืม อืมต้มยำกุ้งมาเดี๋ยวผมตักให้น้องเฟิร์นมั่ง
มาต้องสั่งโอเค
โอเคครับเอาเนื้อกุ้งหรือเปลือกกุ้งครับ
นี่นะ เอาหัวกุ้งดีกว่าค่ะ
<laughs> โอ้โหครับลองชิมดูครับต้มยำกุ้งน้ำข้น
น้ำข้นนะคะ
ครับ
วันนี้ยายเขาเสิร์ฟให้เราทั้งน้ำข้นแล้วก็น้ำใสเลยนะคะ
นี่ ใช่แกจะเป็นคอยเป็นเอ็กต้าเดินไปเดินมานะครับอร่อยไหมครับ
ปิดรายการเลยได้ไหมคะ
ได้ครับได้ได้ได้จะได้กินกันได้เต็มที่เลยไง
นัวนมมากตัว
เห็นน้องเฟิร์นอร่อยเฮียก็ดีใจครับตกลงใครเป็นพิธีกรกันแน่เนี่ย
มาก หนูวันนี้รับรับบทมาทานดีกว่าค่ะเพราะว่าทุกเมนูก็คือเข้าปากหมดเล่ยแล้วปกติเนี่ยค่ะนอกจากงานรีวิวแล้วเฮียทำอะไรบ้างคะ
<laughs> นี ครับ นอกจากงานรีวิวแล้วก็เย็นๆเดี๋ยวผมก็ไปรับหลานนะครับ
รับหลานเลย
<laughs> งานประจำ
ถ้าเราถ่ายถ่ายอยู่แล้วห้าโมงพอดีเฮียหายไปนี่คือไม่ต้องหาเลย
อ๋อครับครับ ใช่ไม่ต้องหาเลยอยู่ที่แสงทองสุวรรณวงศ์เลยครับ
เพราะว่าใคร รับหลานนะคะ
ครับไปรับหลานแล้ว
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวตอนนี้เราขออนุญาตไปทานก่อนดีกว่าเพราะว่า
ใช่ใช่เพราะหิวจังแล้วเนี่ย
หิวสุดๆแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนึงค่ะ
<laughs> ครับ ได้ได้ได้โอเคครับ
โอเคค่ะ วันนี้ก็คืออิ่มท้องมากๆ ที่มาฝากท้องไว้กับร้านเทียนเทียนไหลนะคะ อร่อยสมคำล่ำลือเหมือนที่เฮียการันตีมาเลยค่ะพิกัดร้านอยู่ตรงไหนบ้างคะทั้งสองสาขาเลยค่ะ
สาขาแรกนะคะอยู่ที่ถนนจันนิเวศสามข้างหลังโรงแรมฟลอริดาค่ะ สาขาสองอยู่ที่ถนนเทียนจ่ออุทิศหนึ่งข้างๆเซ็นทรัลเฟสค่ะ เวลาเปิดก็ สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่มเปิดพร้อมกันทั้งสองแห่งนะคะ แล้วก็วันจันทร์วันเดียวเปิดบ่ายสองถึงสี่ทุ่มค่ะ
วันนี้เราอยู่ครบเลยนะคะ ทั้งรุ่นที่หนึ่งแล้วก็รุ่นที่สองสำหรับใครที่อยากจะมาทานตามเรานะคะ ก็แวะมาได้ทั้งสองสาขาเลย ใครอยู่ใกล้สาขาไหนก็ไปสาขานั้นได้เลย รับรองว่ารสชาติอร่อยเหมือนกันทั้งสองสาขาค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะคะ ที่ให้เกียรติขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะก็คือถูกปากถูกใจทั้งหนูแล้วก็ทีมโซกู๊ดเลยนะคะ
ค่ะ
อ๋อครับดีครับผมก็ดีใจด้วยครับที่ชอบ
ก็ ไม่ผิดหวังเลยที่วันนี้ตามรอยเฮียเม้งมานะคะ
ครับ
อาหาร feel ภัตตาคารแต่ว่าราคาไม่แรงเลย เป็นเกียรติมากๆนะคะ วันนี้ที่เฮียเม้งสละเวลามาร่วม collab กับเราก็ยังไง
ได้ครับเฮียว่างตลอดครับแต่ว่าหลังห้าโมงนี้ไม่ต้องเรียกนะครับไปรับหลาน
อันนี้ทุกคนรู้ดีนะคะ
ครับ
ในวงรีวิว ฝาก contact ช่องทางการติดตามเฮียได้เลยค่ะ
ได้ครับ โอเคติดตามผมได้นะครับทางเพจเม้งชวนชิมอร่อยยกนิ้ว TikTok ก็ชื่อเดียวกันนะครับครับ
ค่ะ รับรองว่าไม่ผิดหวังการันตีจากโซกู๊ดรีวิววันนี้ค่ะ
ใช่ครับ อร่อยยกนิ้วแน่นอนคร
ยกนิ้วัค่ะ
บ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นอกจากจะฝาก contact เฮียแล้วนะคะ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเรานะคะ เพจ HatyaiSogood ค่ะ ได้ทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram TikTok นะคะ แล้วก็รวมไปถึงช่องทาง YouTube ได้ทุกช่องทาง ช่องทางชื่อเหมือนกันหมดเลยนะคะ แล้วก็บอกเลยนะคะว่า อี พี หน้าเนี่ยต้องติดตามแน่นอน คือห้ามพลาดเลย เพราะว่าทุกคนในหาดใหญ่รู้จักเขาเป็นอย่างดีค่ะ จะเป็นใครก็ฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายค่ะ